สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูบ้านเนื่องจากว่าลิฟต์เสร็จแล้วเย้ มีนาราแล้วก็โฟกัสนะคะไปเราไปกันดีกว่า
ทำไมวันนี้มาน้อยคะเขาเดินไปไหนหมดแล้ว
เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ว่างกันนะคะ จริงๆมีปาร์ตี้ด้วยแต่ว่าคุณชายเขาแบบว่า
นอน
นอนอยู่ มาเดี๋ยวพาขึ้นลิฟต์ใช้ได้จริงเปล่า
ถ้าได้แล้วหรอครั้งที่แล้วมานี่คือ
ยังไม่ได้เป็นไงเป็นไงเข้ามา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  ไปชั้นไหนก่อนดีไปชั้น5เลย
ไปชั้น5
พี่เราก็มาเลย
ไปชั้น5เลยดีไหม
ชั้นไหนนะที่มีสระน้ำ
อ่ะ
ชั้น3
เสร็จแล้ว ฮะ
สระน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วว่ายได้แล้ว
บ้า ว่าแล้วจริงดิ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปว่ายกัน
เดี๋ยวกระโดดเลย
สามารถกระโดดจากชั้น5ลงไปที่สระว่ายน้ำได้เลย
น่าสน
อันนี้ใครคะนี่ใครคะเด็กจิ๋วตัวสูงมาก
พี่นาราค่ะ
พี่ของนารา
สวัสดีครับ
พี่นอตชื่อพี่นอตว่ายน้ำเนี่ยสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเสร็จแล้ว
สระว่ายน้ำเสร็จแล้วลงเลยลงเลย
ไหนอะ
นี่ไงสระว่ายน้ำ
ไหน
นี่ไง
อ๋อไอ้นั่น
ระวัง
ไปนี่คือ
ไม่โดดแล้วก็ปีนขึ้นมาได้เนี่ย
ไม่ตกลงไปไม่
พูดเป็นนาราเก่งมากโอเคนะ
เดินระวังนะลูก
ห้องนอนเขา แถม ยังไม่เสร็จเลยเขายังนี่อยู่
ตอนแรกเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ไม่เสร็จอีกแล้วเพราะว่ามาซ่อมไฟ
ดูห้องน้ำ
คนเดียวเหรอ
อันนี้สองเตียงตู้เสื้อผ้า
ห้องน้ำคนเดียวสองเตียงเลยอะตัวใหญ่มากเลย
ว่า ไม่
เผื่อมีลูกอนาคตไง เผื่อเด็กหญิงมีลูก อยู่ได้ฮะเผื่อหนูมีลูกในอนาคตไง
ลูกก็ย้ายบ้านออกไปสิ
เอ้ยอยู่นี่แหละจนโต
ไม่เอาอยากอยู่บ้านกับแม่
เอ้ย
นี่ห้องน้ำสามารถมานอนในห้องน้ำได้
อุ้ยดีเวอร์เดี๋ยวจะมาบ้านอยู่บ่อย
นี่ มองวิวได้นะวิวมีหลังคาบ้าน
แล้วเขาจะให้เขาส่องเหรอว่าอาบน้ำ
เขามองเราไม่ได้มันเป็นแบบกระจกแบบข้างนอกทึบเหมือนกระจกรถเนี้ย ข้างนอกมอง
เห็นนี่ไหมไอ้ไม้ขัดหลังอ่ะเห็นไหมไม้ขัดหลัง
โอ๊ยนั่นไม้ถูพื้น เอาไปนี่มีโคมไฟรูปนกด้วยเห็นป่ะข้างบนหัวไหนข้างบนหัวเธอ
เฮ้ย
เฮ้ยจิ๋วจิ๋วจิ๋วแย่แล้วมันเสียมาก มันหลุดออกมาเห็นป่ะ อันเนี้ย
อ๋อใช่
นกตัวนี้มันหลุดออกมาลูก
ต้องแก้ไหม
ไม่เดี๋ยวให้ช่างซ่อมลูก
ต้องท
เห็นป่ะมันหลุดออกมาตัวเนี้ยยังไม่ทันอยู่เลย
อ๋อ
เจ๊งนะ
ให้พี่น็อตซ่อมสิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันมีไฟไม่เอาเดี๋ยวไฟดูด
เราโคตรระแวงประตูตรงนี้เลย
ประตูล่องหน
ระแวง
ไป
ว่าอีกคอนเสิร์ตเป็นไงคะ
นี่คือนอนคนเดียวสองเตียงเลยนะนอนแบบ
ไม่ก็
ไม่ใช่เผื่อเด็กจิ๋วตกอีกเตียงนึงระวังมาก
โหพี่
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ ไม่เวลาพวกหนูมากันไงให้ไปนอนข้างบนกันได้
ได้เป็นไง
เจเล
แต่ว่ายังไม่เสร็จนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยทั้งสิ้น
หัวติด
ยังเลอะอยู่เลยอย่านั่งนะมันเลอะ
หัวติดหัวติด
ฝุ่นเต็ม ไปเราลงไปดูห้ ห้องพ่อแม่เขากันดีกว่า ไปกันไปกัน
อ๋อนี่เป็นไรบรรยายเพื่อนก่อนสิคะ
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นห้องอะไรป้าคะ
สายไฟ
ห้องเก็บน้ำชายามบ่าย
เออเป็นไง
โอ้ย
หนูหรามาเห่าไหมอันนี้ขึ้นไปก็เป็นดาดฟ้าแต่ว่าไม่ขึ้นนะร้อน
เออร้อนจริงไหมเถอะ
เออไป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 ร้อนจะตายเฮ้ยอยากลงทางนี้อยากจะลงดิ
ลงลิฟต์ดีกว่านะ
อย่าเลย
อย่าลงทางนี้เลยไป
นี่หรือเพื่อนๆมาจะนอนห้องนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเปิดพาเพื่อนเนาะ
อันนี้เป็นห้องนอนแขกค่ะเปิดเลยเข้าไป
คุณน้องระวังนะลูก
ค่ะ
โอ้ย โอ้ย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 ดีอยู่นะ
นี่ เป็นไง
ดีอยู่นะไม่ทำมันมีแค่สองเองอะ
ฮะ
มีแค่สองเองอะให้เรารวมกันเหรอ
เออคนอื่นก็ปูหนูพื้นนอนไป
โอ้โห
มีผู้โชคดีสองคน อันนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องทำงาน
ห้องทำงานเอออันนี้เป็นห้องทำงานใช่
เหมือนห้องกินข้าวเลย
มีโต๊ะประชุมด้วยนี่เป็นไง
หุย ห้องที่แบบมาบ่อยปะ
ประชุมกี่คน
ฮะ
ประชุมกี่คนเนี่ย
ห้องทำงานนี้อ่ะให้ทายนั่งทำงานกี่คน
ฮะ
ทั้งหมดจะเป็นห้องทำงานเลยนั่งทำงานกี่คน
10
หนึ่ง
สองคน
20
สองคน
คือพ่อแม่เด็กจิ๋ว
พ่อกับแม่นั่นแหละ
สุดยอดไป กลับบ้าน
เออ
อุ้ยจะอ่ะนี่อ่ะไปดูห้องงานห้องนอนพ่อกับแม่เขาก่อน
หุยมีห้องอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรไม่ใช่นี่มันเป็นโถงทางเดินเฉยๆ
มีห้องกินข้าว แบบว่าลุงอู่ใจร้อนไงถ้าหิวก็กระโดดมากินเลย ไม่นั้นเดินช้า
ไม่มีกระจกกั้นหรอปะ
ไม่มีโป่งๆเนี่ยโล่งๆ
หรอคะ ถามจริง
แล้วดูคิดว่ามันจะมีไหมล่ะ
มีนี่ไงมีร่อง
เออ
มันมีห้องนอนแล้วเหรอคนมีคน
ห้องนอนอยู่นู่นไปไปห้องนอน
อันนี้ห้องนอนพ่อแม่เขาไป
คนอยู่แล้วเหรอ
ยัง
ห้องไหนมีคนอยู่แล้ว
ห้องข้างล่างห้องของห้องนอนมากเร็วเร็วเร็ว
ชั้นสอง
ไหนคือเฮ้ยไปห้องนี้ได้ไหมจ๊ะ
เปิดเลย
คนเดียว
โรย
นี่ไง
ไป อันนี้
อันจมูก
ห้องพ่อกับแม่เขา ถ้าเกิดแบบว่าเกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้นะพ่อกับแม่เขาก็ทุบกระจกออกมาแล้วก็โดดลงสระได้เลย
พ่อแม่หนีไปก่อน
อืม ทิ้งเด็กจิ๋วไว้
อ่ะ อันนี้เป็นเตียงที่ยังไม่เสร็จเลย นี่
แล้วผนังมัน
ผนังเป็นหินสวยไหมคะ
ใช่ หินภูเขาไฟสักอย่างหนึ่ง
หินภูเขาไม่มีไฟลูก
อ้าวเหรอโอเคหินภูเขา
หินภูเขา
ก็คือต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะ
น่าจะหรือเปล่าคะ
ไฟเจอร์ลอยตัวมีแล้วค่ะอยู่ข้างล่าง
อ๋อแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
ห่อไว้
เนี่ยคือเดินผ่านห้องพ่อกับแม่เขาก็ต้องผ่านห้องน้ำมาก่อน เนี่ย
มันไม่กั้นเลยเหรอ
ไปนี่ไงมีเฟอร์นิเจอร์แล้ว
อ่ะห้องใครน่าอยู่กันคะห้องเด็กจิ๋วหรือห้องพ่อแม่
ห้องเด็กจิ๋วค่ะ
อ่ะ
เห็นไหมป้าใครก็บอกขนาดนัชชายังบอกว่าห้องหนูสวยกว่าเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
มีสองชั้นอ่ะ
ใช่
เด็ก
ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยดู
ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม
มันคืบหน้าแต่ว่ามันคืบหน้าช้าๆไง
คืบหน้าไปอย่างช้าๆ
นี่จะเป็นสระว่ายน้ำตรงนั้นอะ
ต้นไม้
หลุมอันนั้น
เดี๋ยวจะเป็นต้นไม้
อันนั้นเป็นอ่างจากุซี่ค่ะ
อ๋อ
อ่างจากุซี่ เนี่ยสมมุติว่าเราลงบันไดมาใช่ไหมวิ่ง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 ก็พุ่งลงอ่างจากุซี่ได้เลย
ต้นไม้เออต้นไม้
เออใช่มันเป็นต้นไม้
อันนี้สระว่ายน้ำใหญ่ สระว่ายน้ำใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กล้าไปไม่กล้าไป
เมตร20 กาสี่เดินไป
โอเค
ไม่เอาเดี๋ยวตก
ได้
แต่ขี้กลัว
ฉันจับเลย จับดิจับ
ไปเองดิ
เออมา
กลัวตก
อ่างสกุชชี่อ่างสกุชชี่
อ่างสกุชชี่ที่แบบว่ายืดได้ยืดได้นะใช่ไหม
ทำไมสนาม
สกุชชี่มันยืดไม่ได้มีห้องโฮมโรง
โรงหนังไง
ใช่
หนัง ใช่ ดูหนังดูหนังเอาไว้ดูหนังดูไว้ดูหนัง
เนี่ยเวลาดูว่าปิดอยู่แสดงว่าปิดอยู่เนี่ย
เฮ้ยตอนแรกเหมือนมันมีประตูปิดแล้วนี่
อ๋อปีนดู
ปิดอยู่
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
อันนั้นประตูชั่วคราวลูก
อ้าวคือเอาออกแล้วไม่มีแล้วประตู
อืม
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนอะ
อันนี้เป็นห้องกินข้าว
โอเค โอเคค่ะโอเคก็ตอนแรกเป็นประตูปิดหมดแล้วว่า ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
เหมือนมีห้องกินข้าวทุกชั้นเลยจริงๆ
ไม่มี
มีชั้นเดียว
ไม่เหมือนทุกชั้นเลยอะ
ชั้นที่แล้วไม่มี
ชั้นสี่ไม่มีลูก
ชั้นห้าก็ไม่มี
อันนั้นเป็นโต๊ะประชุมชั้นห้าก็ไม่มีค่ะ
ดาดฟ้า
มีชั้นเดียว
ดูดาฟ้าอยู่
เออทำไมคนบอกว่ามีห้องกินข้าวทุกชั้นอะ
เออแปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะมันก็มีชั้นเดียวนะ
เออ
อ่ะ งั้นพักอ่ะ
อ่ะจบการพาทัวร์เป็นไงบ้างคะเด็กๆชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมาบ่อยๆ
ได
สวัสดีค่ะ
เลย
้
มา
ค่ะ